ป๋าพาเที่ยวออกบูธที่บาห์เรน 2
วันนี้ตอนนี้กี่โมงบ่าย 2เราไปที่งาน Exhibition Hall นะคะวันนี้เมื่อเช้าไม่ได้ไปเพราะว่า Princess เสด็จค่ะ ก็เลยให้ไปช่วงบ่าย
กี้ไปกินอะไรมามั่ง
กินอิ่มมากอะง่วง
กินอะไรเมื่อกี้กินอะไร
สปาเกตตี้
หมดไปเท่าไหร่
Chicken น้ำผึ้ง <laughs> chicken
ให้ไป5,000 บาทนี่ทอนเท่าไหร่
ฮะ ทำ2,000
<laughs> ทอน2,000 2,000หมดไปทั้งหมด3,500
อาหารการกินของที่นี่ราคาค่อนข้างจะสูงมาก จานหนึ่ง400-500เป็นพันก็มี เรากินแค่3อย่าง เจอไป 3,500 บาทเลยล่ะ
Hello everyone <laughs> ตอนนี้เราถึงที่บูธจัด งานแสดงสินค้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างใน อันนี้ก็จริงๆ คือเป็นงานแสดงเพชรทั่วโลก แล้วก็เป็นงานแสดงน้ำเครื่องหอมน้ำหอมด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นประเทศที่มาเข้าร่วมงานนะคะทั้งหมด
และของเราเอาอะไรมาขายครับเนี่ย
ของเราก็จะมี น้ำมันนวดสมุนไพรไทยตาเทวดาเจดีย์เป็นน้ำมันนวดกลิ่นอโรมาซึ่งเหมาะกับ คนที่นี่มากค่ะเขาจะชอบกลิ่นอโรมาแล้วก็เมื่อวานเรามีเห็นอยู่บูธนึงเขาเอาน้ำไม้กฤษณามาเป็นสวนเลย <laughs> ของเราเอามานิดนึง <laughs> นะคะ แล้วก็เราก็จะมีสบู่หอมแบรนด์ใหม่ของเราคือแบรนด์วีสยามค่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปจัดของข้างในให้ชมกันนะคะ
วันนี้มาไม่ใช่ชุดก่อสร้างนะครับ วันนี้มาชุดสูท <laughs> มาเข้างานนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ เป็นการจัดบูธวันนี้เราก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมงานกันเลยนะครับ
อันนี้คืองานที่เรามานะคะ หลักๆก็จะเป็นงานจิวเวลรี่อาระเบียนะคะตรงนี้เขาสีฮอลใหญ่ๆแล้วค่ะก็คืองานนี้ค่ะ sentsarabia วันที่ 14 ถึง 18 November
แล้วหลังจากนั้นนะครับ
จากนั้นก็เที่ยว <laughs> เดี๋ยวตามเราเข้าไปข้างในนะคะ ความปลอดภัยนะคะ เพราะว่ามี Prince เสด็จมาด้วยค่ะ เขาก็จะตรวจความปลอดภัยทั้งหมด แล้วตรงนี้ก็จะเป็นสำหรับแขกที่จะมาเข้าชมก็จะมา register ตรงนี้ก่อน แล้วก็เข้าไปดูงานข้างใน แต่เราอยู่ในทีมของผู้จัดเรา register แต่เมื่อวานแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูรถโรลส์รอยนะฮะที่ไม่ใช่โรลส์รอยนะครับทำคล้ายๆเป็นรถของที่นี่นะครับ เหมือนมากครับ นึกว่าโรลส์รอยตอนแรก
แล้วก็ผ่านด่านเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมาเจอฮอหนึ่งก็เป็นงานเพชร
อันนี้ด่านนะครับ ด่านที่ผ่านมา แล้วก็เป็นหอเพชร นี่ครับ ไม่ใช่เพชรดีกรีนะครับ เพชรแท้ๆครับ3
ร้อยล้านพันล้าน
เม็ดร้อย ร้อยล้านนะครับ
อยู่ตรงนู้น
จากเมื่อวานนี้นะครับ ที่ไม่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เป็นยังไงครับ เสกได้อย่างปาฏิหาริย์ เดี๋ยวเราไปดูบูธเรานะครับ
จะถึงเวลาแล้วค่ะ ไปจัดของกันเร็ว
วันนี้พริ้นมานะครับ เขาก็เลยปิด ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ เราก็เลยมาช่วงเย็น อันนี้กลิ่นกฤษณานะครับ
งานที่นี่เขาจัดกันระดับโลก มีหลายประเทศที่เข้ามาร่วมงาน มีทั้งงานเพชรแล้วก็งานเครื่องหอมที่เรามาจัดกันอยู่ที่นี่นะครับ อันนี้เป็นบูธของเรานะครับ วันนี้ก็มีแขกคนสำคัญหลายท่าน ทั้งกงสุลสถานทูต เจ้าหน้าที่ รวมถึงเลขาของสมาพันธ์ไทยบาห์เรน และเจ้าหน้าที่ระดับสูงของโรงแรมดังๆระดับ 5 ดาว 6 ดาว ที่เข้ามาดูงานชมงานและเลือกชม มีทั้งคนซาอุดิอาระเบีย และคนดูไบก็เข้ามาชมงานนี้เยอะแยะไปหมดเลย ส่วนท่านนี้ก็คือเจ้าของโรงแรม 5 ดาว 6 ดาว ที่มาสนใจสินค้าเราที่จะเอาไปนวดสปา ที่โรงแรมของ 5 ดาวเขาด้วยนะ
New product for spa for massage.
For body, for body, yeah, for body.
เราก็ใช้ภาษาอังกฤษแบบ snake snake fish fish ของเราเนี่ยแหละครับ ไม่รู้ขายได้ไม่ได้ก็มั่วๆกันไป ที่ขาดไม่ได้ เราก็ต้องมีการแสดงหลักของประเทศไทยและวัฒนธรรมไทยด้วยนะคะ อาคารพี่เขาจะชอบผมโรยดอกไม้มาทางผมเต็มหัวเลยล่ะ ส่วนท่านนี้ก็คือเลขาของท่านทูตประจำบาห์เรนนะครับ เราดูการค้าขายของที่บาห์เรนซาอุดิอาระเบีย แล้วก็ดูไบที่มาดูงาน เขาไม่ค่อยสนใจราคาเท่าไหร่ แต่เขาสนใจที่คุณภาพ ดูแล้วเป็นระดับ high-end เลยล่ะ
ก้าวไปข้างหน้า จะถึงจุดหมายได้อย่างไร จงก้าวต่อ
This one is a massage for spa.
ไป ไม่มีความสำเร็จไหน
For body
ได้มา
relaxing.
Not very strong.
<laughs> Relaxing, yeah.
Yeah. Relaxing. This is from pain, for pain. Pain. Yeah, for pain. Yeah. Made in Thailand. Yeah, made in Thailand.
Yeah.
กำลังการซื้อผมดูแล้วน่าจะมาหาสารเลยล่ะ
Original.
ดูเยอะแยะไปหมดเลย ส่วนคนนี้คือยูทูบเบอร์ชื่อดังของบาห์เรนเขามาไลฟ์สดเลยล่ะ ให้กับเทวดาใจดี ดูการไลฟ์เขาดูแบบเหมือนฮิปฮอปฮิปฮอปหน่อย เท่ดี ส่วนคนนี้คือเอเย่นใหญ่ของที่บาห์เรนสนใจสินค้าเราถึงขนาดขอ contact เลยล่ะ
Very light.
Yeah, very nice.
I like it.
Yeah, thank you very much. You can get market. <laughs> This is for market.
You have my contact now?
No.
ส่วนมาดามสามคนนี้เป็นคนไทยที่แต่งงานกับคนบาห์เรน ก็มาอุดหนุนสินค้าไทย ชอบสินค้าไทยมาก
น้ำมันงา
ช่วยกันอุดหนุนใหญ่เลย ซื้อเยอะมาก
นุ่มมากนะคะ
ความฝันไม่เป็นจริงได้ด้วยเวทมนต์แต่เราทุกคนมุ่งมั่นทำงานหนัก กว่าจะได้มา
อินฟลูเอนเซอร์ของที่นี่มีประมาณ 3-4 เจ้าที่มาไลฟ์ขายให้เราตลอดเวลาเลยเดินไปทั่วหมด ช่วยประชาสัมพันธ์ของแบรนด์เราด้วยนะ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศรอบๆ เดี๋ยวเราก็ต้องเก็บของละ ตอนนี้เวลาก็เกือบประมาณ5 ทุ่มแล้วนะครับ ถ้าเป็นประเทศไทยก็ประมาณตี 3แล้วล่ะ ให้คุณแม่เก็บของ แล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านนอนดีกว่า เหนื่อยแล้ววันนี้ ไปก่อนแล้วกันนะ บ๊ายบาย